ตอนนี้หมอก PM นะคะมันหนามากๆเลยอย่างหมอเองเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าต่อให้เราดูแลผิวหน้าดียังไงเนี่ยนะคะเราก็ต้องดูแลจากภายในเพราะเราต้องแข็งแรงจากทั้งภายในแล้วก็ skin barrier ของเรานะคะการปกป้องผิวจาก PM นะคะภายนอกเนี่ยข้อแรกเลยต้องมี physical barrier หมวกแมสเสื้อผ้าต่างๆนะคะอันที่2เลยก็คือเรื่องของการทาสกินแคร์ค่ะสกินแคร์เนี่ยหมอแนะนำกลุ่มแรกต้องมีantioxidant วิตามินซีวิตามิน E ต้องมานะคะอันที่2ปรับเรื่องของสมดุลจุลินทรีย์บนผิวพวกกลุ่มโพสไบโอติกนะคะอย่างที่3เลย sunscreen ค่ะกันแดดคือกันแดดเนี่ยมันนอกจากจะปกป้องพวก UV แล้วเนี่ยนะคะมันก็ยังเป็นตัวทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็อย่าลืมค่ะจำเป็นเลยก็คือพวก Air Purifier นะคะพวกเครื่องกรองอากาศต่างๆเนาะนะคะส่วนภายในนะคะก็ไม่ถึงว่าภายในซะทีเดียวอย่างแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราล้างหน้าค่ะเราอยากจะล้างให้มันสะอาดจริงแต่เราต้องล้างด้วยความ gentle อย่าล้างแบบว่าขัดจนทำลาย skin barrier ของหน้านะคะต่อมาเรื่องของอาหารเน้นเลยค่ะน้ำดื่มต้องมี hydration ให้กับผิวเยอะๆนะคะน้ำดื่มผักที่มีสาร antioxidant ก็จะเน้นเป็นพวกผักหลากสีโดยเฉพาะสีเขียวเข้มๆนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยค่ะโอเมก้า3ค่ะโอเมก้า3เนี่ยเราได้ทั้งจาก supplement แล้วก็ได้ทั้งจากอาหารพวกอาหารแล้วก็การดูแลตัวเองอย่างเงี้ยมันคือหลักในเรื่องของการลดกระบวนการการอักเสบซึ่งเกิดมาจาก PM 2.5 แล้วก็ปกป้องผิวให้แข็งแรงค่ะ